สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada ครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวัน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 ศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์นะที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี พี tammada ก็ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้ลุ้นเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ้าวแคปหน้าจอไป ถ่ายภาพหน้าจอไป เลยนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่น ห้าหกนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขมันจะเรียงกันไปเลยนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขเรียงนะครับชุดวินนะ เน้นที่ห้าก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าห้าสี่สี่ห้า ห้าห้าห้าก็หกห้ากันกันไว้ใคร ใครใครใครชอบตอนนั้นเนี่ย ส่วนหกก็หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกหกสามสามหก หกสี่สี่หกครับอันนี้นะครับ อ่ะจดเอานะครับเรียบร้อยแล้วนะ จดทันนะจดไม่ทันดูอีกรอบก็ได้ครับประมาณนี้นะครับ โชคดีโชคดีนะ สวัสดีครับ